สวัสดีค่ะ KruLinInner วันนี้มากับเกมคำคล้องจอง ในวิชาภาษาไทย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ วู้ฮู้ ข้อ 1 สู้รบ จับเวลาค่ะ เฉลย สู้รบ ปรบมือค่ะ ข้อ 2 น้ำใส จับเวลาค่ะ น้ำใสใจจริง ข้อ 3 น้ำใจ จับเวลาค่ะ เฉลย น้ำใจ ไมตรี ข้อ 4 ติดสอย จับเวลาค่ะ เฉลย ติดสอย ห้อยตาม ข้อที่ 5 ค่ะ เข้านอก จับเวลา เฉลย เข้านอก ออกใน ข้อที่ 6 ไปลา จับเวลาค่ะ เฉลย ไปลา มาไหว้ ข้อที่ 7 เก็บหอม จับเวลาค่ะ เฉลย เก็บหอม รอมริบ ข้อที่ 8 ต้นสาย จับเวลาค่ะ เฉลย ต้นสาย ปลายเหตุ ข้อที่ 9 ข้าวยาก จับเวลาค่ะ เฉลย ข้าวยาก หมากแพง และข้อสุดท้ายข้อ 10 กินแหนง จับเวลาค่ะ เฉลย กินแหนง แคลงใจ เป็นยังไงคะเด็กๆ ทำได้กันไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ครูลินไปก่อน สวัสดีจ้า